สวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดีดีพี่ๆน้องๆจ้า มื้อนี้ป้านางสิมาพากินกล้วยแนะนำกินกล้วยเลยจ้าพี่น้อง กล้วยบ้านป้านางสุกจะหลายหลายจ้าพี่น้องสุกงอมเลยจ้าพี่น้องนี่แหละจ้า เฮาบ่ได้บ่มเขาเด้จ้าเฮาเอามาวางไว้เขาก็สุกจ้าพี่น้องนี่แหละจ้ากล้วยจ้า กล้วยน้ำว้าสุกนี่เฮาสามารถเลี้ยงทารกได้เลยจ้าพี่น้อง ทารกเขา กำลังสิใหญ่กำลังจะที่เจริญเติบโตเลยจ้าพี่น้องเด็กน้อยเกิดใหม่นี่จ้าพี่น้อง เฮาก็มักสิเอากล้วยให้เขากินกินกล้วยดีจะเฮ็ดให้เขาเจริญเติบโตเร็วจ้าพี่น้องนี่แหละจ้า กล้วยจ้าพี่น้องมากินจ้า เขามีคุณค่าทางอาหารมากเลยจ้ากล้วย เพิ่นบอกว่ากินก่อนข้าวแหมจ้าพี่น้องก่อนข้าวเช้าน่ะพี่น้อง สิเฮ็ดให้เราอิ่มโดนจ้าบ่บ่บ่คุมหิวได้จ้าพี่น้อง กินก่อนข้าวหน่วยหนึ่งจ้าพี่น้อง จากจากพักหนึ่งแล้วเราค่อยมากินข้าวจ้าพี่น้องกินกล้วยน้ำว้าลงไปเด้อจ้าพี่น้อง กล้วยน้ำว้าบ้านเราปลอดสารพิษเด้อจ้าพี่น้อง ผลไม้ตามฤดูกาลจ้าพี่น้องนี่แหละกินลงไปแล้วเราก็สิคุมหิวได้ล่ะจ้าพี่น้อง แล้วก็แก้ท้องผูกนำได้เด้อจ้าป้านางเคยกินเบิ่งแม่นอีหลีจ้า เรากินกล้วยนี่แก้เราท้องผูกได้จ้าพี่น้อง แล้วก็บรรเทาริดสีดวงได้นำเด้อจ้าพี่น้องกล้วย นี่แหละจ้าพี่น้อง แก้โรคกระเพาะได้นำจ้าพี่น้อง นี่แหละจ้า แล้วก็ ก่อนนอนแม่จ้าก่อนนอนกินหน่วยหนึ่งเด้อจ้าพี่น้องสิช่วยให้เราหลับดีเลยจ้าพี่น้องกล้วย ป้านางเคยกินเบิ่งจ้าเรากินข้าวแล้วล่ะจ้าแต่ว่า เราไปนั่งให้ข้าวย่อยหรือช่วงเราสินอนล่ะจ้าพี่น้อง กินกล้วยน้ำว้าลงไปอีกหน่วยหนึ่งเด้อจ้าพี่น้อง เช้าหน่วยหนึ่งจ้า ก่อนอาหารแล้วก็มากินแลงก่อนนอนอีกหน่วยหนึ่งจ้าพี่น้อง ป้านางเคยกินคืนนั้นคือปรากฏว่านอนหลับดีอีหลีจ้าพี่น้องนี่แหละจ้าลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้าพี่น้อง ผู้ใดสินอนบ่หลับจ้าพี่น้อง เขามีประโยชน์มากมายจ้ากล้วยนี่จ้ะ สามารถเอาไปเฮ็ด ข้าวต้มข้าวนมอิหยังก็ได้จ้ะ ข้าวโดยเฉพาะข้าวต้มใส่ห่อใส่ใบตองข้าวเหนียวใส่กล้วยนี่จ้ะพี่น้องแล้วเอาไปต้มนี่แซ่บจ้ะพี่น้องเนาะเฮ็ดทำบุญทำทานเฮ็ดกินเฮานี่แหละเนาะจ้ะพี่น้องนี่แหละจ้ะกล้วยป้านางหลายหลายจ้ะพี่น้อง กินเด้อจ้ะพี่น้องป้านางมาเว้าสู่ฟังจ้ะจากประสบการณ์ที่ป้านางท้องผูกป้านางกินแล้วก็เซาท้องผูกแล้วก็นอนบ่หลับน่ะจ้ะกินหน่วยหนึ่งจ้ะก่อนก่อนนอนน่ะจ้ะ แล้วในคืนนั้นปรากฏว่าเรานอนหลับดีอีหลีจ้ะพี่น้อง นี่แหละจ้ากินเด้อจ้ะพี่น้องป้านางมาเว้าให้ฟังจ้ะพี่น้องสำหรับที่ป้านาง เคยเฮ็ดมาแล้วก็ได้ผลจ้าพี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งจ้าพี่น้อง เนาะ นี่แหละจ้ากล้วยจ้าพี่น้องกินเด้อจ้าพี่น้องสวัสดีจ้า